นี่ครับ เสียงได้ยินเสียงไดโว่แล้วครับ น้ำน่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปถอดก่อนนะครับ อ้าวหมดแล้วครับ โอ้ เต็มพอดีครับเต็มโอ่งเลย ไล่น้ำออกก่อนครับ งั้นหนักครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับ เจ้าของขับรถชนหมาไปโรงพยาบาล ใส่หมามาตัดหน้ารถมั้ง ร้อยห้าสิบครับ เที่ยวร้อยห้าสิบ นี่นะครับ ไดโว่คีบแบต เป็นแบบนี้ครับ ใช้ง่ายครับ ไดโว่ก็ประมาณนิ้วนึงครับ สิบห้านาที โอเคครับ เต็มถังประบุงแล้วครับ กำลังจะกลับแล้วครับ อยู่นานไม่ได้ครับเหม็นขี้หมู กินขนมก็ไม่เซฟนะครับ นี่ครับ เข้าตรงฤทัยพรรีสอร์ท คอกหมูป้าบุ้ง นี่ครับ เสร็จแล้วครับกำลังกลับ เข้ามาตรงเนี่ยครับทางโรงเรียน วัดมหาธาตุ ชื่ออย่างเป็นทางการ เรียกง่ายๆก็โรงเรียนวัดเซี่ยวครับ นะครับถึงถนนใหญ่แล้วครับเดี๋ยว ไปหาแวะซื้อซาซะหน่อยครับ ร้านที่หลวงพี่มาซื้อเอสเปรสโซ่บ่อยๆครับ นี่ครับ ถึงแล้ว ร้านเอสเปรสโซ่ เอา ปอเอาซาเนี่ย
รอแป๊บนึง
เจ้าเจ้าเฮ็ดสา
ชา
ฮะ
นอกไปนอก
เอาอยู่
ไม่มีซามีแต่ชา
ฮะ อ๋อค่อยเอิ้นสา เพราะว่าค่อยยักสา
นอกเลยเขาซื้อน้ำ นอกเลย
ซื้อซาหน่อย
มามาทางนี้เร็ว
<laughs>
มาแล้วมาขายของ
โอ้ ยังไหวหรือวะ <laughs> เนี่ยอยู่แต่ห้องที่ออกมาคือเบยเนาะ
เอามะขามมาให้ยายนะ เอามะขามมาให้ยาย
<laughs> ปะอ๋อ <laughs> คือจังวะ
ไหนมะขามได้กี่ฝักแล้ว
เอาฝากกับใครหรือเปล่าแต่ลงมาไม่เห็นอ่ะฮะ
เอา
ได้กี่ฝักมาแกะดูสิ
ซา ไม่เอาเอสเปรสโซ่เหมือนหลวงพี่นะ
เอาไหม
<laughs>
ลงแกะหัวห้าม
ไม่ยังวะตะกี้นะค่อยไปห้าม ห้าของหมูปลาออไปเด้เอ้ยปลาออแล้วก็ปลาไอ้ก็ ปลาบุ้งค่อยไปห้ามเนี่ยบะที่บ้านติดกันนะ โอ้ยพี่น้องกันเฮะ แล้วมันนี้เขายิง ว่าบ่ฮื้อกันเนาะ ไอ้หูไข่ขนมว่านกับบอกว่าค่อยฟังก่อนมานะ เอ้าบ่ฮื้อกันเออได้ก็ของหมูแกอยู่ได้แมันอยู่ล่างเนี่ยค่อยห้ามนะบอกว่าอือก็จบแล้วบ้าบ่รู้มัน โอ้สุดยอดเลยอ่ะ อีเว้าดีๆก็บ่เว้าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้านี้ค่อยเห็นแล้วค่อยห้ามแบบเฮ้ยมึงรู้จัก อันนี้บ่วะเนาะ <laughs> มึง หน้าหูดำๆนั่งแหกคองอยู่นะ
เล็กน้อยนะ
เออ เล็กหน่อยดิ
เอาลุงกระบอกหน่อยแล้ว มันแหกข้อง
โอ้ค่อยนึกว่าบ่สามสิบ สี่สิบหรอกก็
เออแล้ว
โอ้เว้าก็บ่ดี
มันแหกข้องแล้วเนาะเออเอาแม่ออกคน
ถ้าเว้าว่าเออไม่อยากจะจบไปเหรอโอ้โหสุดยอดนะ
บ่มีอะหน่อย